สวัสดีค่ะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ <laughs> ถั่วไม่ต้องตำให้ล้างครก <laughs> ใส่ทั้งเม็ดเลยจ้ะถั่วลิสง แล้วก็ใส่พริกอันที่ตำไว้ พริกน้ำปลาพริกซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆใส่ลงไป พริกน้ำส้มแต่ว่ามะนาวก็ใส่ไปแล้วล่ะ โอ้ยมาได้อจ้ะเด้ออากาศเย็นๆก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ใส่แคบหมูลงไป ก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูอ่อนนะคะ แต่ว่ากระดูกหมูอยู่ใส่นอกบ้านนี่ <laughs> อยู่ฝั่งนี้ ใส่ผักใส่อะไรลงไปด้วย มาเด้อจ้ะเด้อแซ่บๆน้ำกันอากาศเย็นจ้ะแดดออกแต่ว่าเย็นนะจ๊ะไม่ใช่ว่าไม่เย็น มาจ้าแซ่บๆน้ำกันเด้อสาวไทยพากินก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมู เอาวุ้นเส้นทำโอ้ยฮ้อนสดได้จังไดเนาะบัดนี้เห็นบ่ควันหุยๆเลยน้ำดูดเส้นเส้นดูดน้ำหมดเลย ดูอยากสดน้ำร้อนห่วยๆแซ่บอยู่จ้ะ ผักกาดดองลงไป แบบรวมๆไปเลยจ้ะ <laughs> ใส่มันหมูลงไป เคี่ยวบ่แหลกดอก โอ้ยฮ้อนคัก กระดูกหมูอ่อน บนเนื้อ อืม เคี้ยวต้องระวัง <laughs> บดีคือก่อละเคี้ยวก็ได้ แซ่บๆก๋วยเตี๋ยว ใช้เส้นไหนก็ได้จ้ะเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นวุ้นเส้นหรือว่าเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นข้าวก็ได้เส้นจันทร์ก็ได้ทำได้หมดจ้ะ เส้นเหลือง ก็ว่าไป มักแบบใดมีแบบใดก็กินแบบนั้นจ้ะ โอเควันนี้ก็มาทักทาย ก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมอนเอ้ยกระดูกหมูอ่อนแซ่บๆคือเก่าจ้ะ ร้อน โอเคจ้ะขอกินหลังบ้านต่อนะคะเพื่อนๆขอมาคลิปสั้นๆอีกคือเก่าจ้ะ เดี๋ยววันไหนจะให้ดูหน้าด้วยจ้ะเด้อ <laughs> ไม่เห็นหน้ากันนานเนาะ จะเฮ็ดผึ่งหวานมันหมดหรือยังก็ไม่จักแต่ว่าเฮ็ดอันแตรดำเฮ็ด เข็มอะออกอยู่จ้ะ ขาสมขาไอ้นั่น แดดออกนี่ก็หนาวแต่ว่าอาทิตย์อาจจะออก ถึงเดือนหน้าแหละ อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนตุลาแล้วค่ะ โอเคจ้ะสาวไทยก็ขอจบคลิปไปเท่านี้แล้วค่ะเนาะ ถ้าเป็นคนไหนทำอะไรกินก็คลิปมาได้คอมเมนต์ได้จ้ะบอก แลกเปลี่ยนกันได้จ้ะ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะขอกิน หลังบ้านต่อนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะ ดูดฝุ่นถูพื้นล้างห้องนงห้องน้ำเนาะค่ะ วันเสาร์นี่พี่สาวจะมา เอาอัน เอาอะไร เอาไม้เอาอะไรมาไอเตาถ่านนะคะเตาที่ว่า เวลายามหนาวหิมะลงใช้เตาฟืนเตาอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจสาวไทยได้สี่พันห้าพันเด้อจ้ะ <laughs> ทำมากี่ปีเนาะคะไม่เป็นไรทักทายเพื่อนๆคือเก่าจ้ะ คิดถึงคิดถึงเด้อขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆใกล้สิ้นปีพศหกแปดก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้า สุขภาพแข็งแรงอากาศหนาวละรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว <coughs> คำหนึ่งก็ไปละ ต่อสิบคำหลังบ้าน <laughs> บ๊ายบาย